มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแจกสูตรการเลี้ยงไข่ผำหรือว่าไข่น้ำในกะละมังสำหรับเพื่อนๆที่หาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วก็ไม่มีน้ำหมักขี้วัวสนใจอยากเพาะเลี้ยงไข่ผำจะทำยังไงดีวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาเพาะเลี้ยงด้วยน้ำซาวข้าวแบบง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำใช้เองสูตรเร่งด่วนใครๆก็ทำได้แบบง่ายๆมีวิธีการทำยังไงมาดูกันเลยนะครับ ไข่ผำหรือว่าไข่น้ำก็ถือว่าเป็นสุดยอดโปรตีนที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอาหารระดับโลกซุปเปอร์ฟู้ดกรีนคาเวียร์มีโภชนาการสูงอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆสารอาหารที่ครบถ้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายกำลังได้รับความสนใจเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงวันนี้ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่มีน้ำหมักขี้วัวแต่อยากเลี้ยงวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถหาได้ทุกคนแบบง่ายๆก็จะมีข้าวสารนะครับข้าวสารเราจะใช้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็ก็จะมี คาร์โบไฮเดรตสูงแล้วก็จะมีโปรตีนมีน้ำตาลอยู่ในตัวน้ำเปล่าเราใช้หนึ่งลิตรนะครับเป็นน้ำดื่มนะครับขนาดหนึ่งลิตรก็มีกะปินะครับ วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้นะครับวัตถุดิบหลักๆก็จะมี ข้าวสารเหนียวนะครับกะปิแล้วก็น้ำเปล่านะครับการทำแล้วก็สามารถทำใช้แบบง่ายๆนะครับทำแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเทข้าวลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำหนึ่งลิตรนะครับน้ำดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับเพื่อนๆสามารถทำใช้ได้แบบง่ายๆนะครับ เทน้ำลงไปแล้วก็ขยำขยำเป็นน้ำซาวข้าวนะครับเราก็จะซาวข้าว ซาวในข้าวเหนียวเติมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็ขอมาเยอะนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็สอนแบบสูตรเร่งด่วนนะครับที่ใครๆก็สามารถทำได้แบบง่ายๆนะครับ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเสร็จแล้วเราก็ขยำขยำนะครับขยำซาวข้าว คั้นเลยนะครับ เราจะคั้นคั้นกำให้ เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับซาวข้าวซาวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นะครับ ขยำขยำบี้เลยนะครับบี้เม็ดข้าวนะครับทำยังไงก็ ให้เหมือนน้ำนมเลยครับทำให้ข้นเลยนะครับ คั้นคั้นเลยครับ ซาวไปเรื่อยๆนะครับ กำให้ น้ำออกเยอะที่สุดนะครับให้เป็นเหมือนน้ำนมนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นะครับน้ำเราก็เริ่ม ข้นแล้วนะครับถือว่าเนี่ยกำขยำขยำ กำแรงๆเลยนะครับเป็นการนวดมือไปด้วยนะครับขยำขยำขยำ เนี่ยมีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ ทั้งเกลือแร่แร่ธาตุอะไรต่างๆอยู่ในน้ำซาวข้าวนะครับเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ขยำขยำดูน้ำ โอ้เริ่มเหมือนน้ำนมแล้วหอมมากนะครับเนี่ยเป็นสูตรเร่งด่วนใช้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ขวดไว้นะครับ ใช้ ขวดน้ำอัดลมนะครับเพราะว่าจะทนแรงดันได้นะครับ ก็เทลงเลยนะครับ เทกรอกบรรจุขวดไว้ก่อนนะครับ เทแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้ผ้ากรองใช้อะไรนะครับเทแบบนี้ได้เลยนะครับ สูตรเร่งด่วนของเราใช้แบบง่ายๆนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้กะปิหนึ่งช้อนนะครับกะปิเราก็จะใช้ หนึ่งช้อนแกงนะครับ วิธีตักแบบง่ายๆนะครับ เราเอาเข้าไปในขวดยากเราก็จะปั้นเลยนะครับปั้นให้เท่ากับ ให้เท่ากับรูขวดยัดเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับยัดเข้าไปเลยครับ ยัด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 เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ช้อนมันก็จะ เอาเข้าไปยากนะครับเนี่ยหนึ่งช้อนครับ ประมาณนี้ เอาเข้าในขวดนะครับเอากะปิเข้าไปในขวดสูตรก็มีแค่นี้นะครับน้ำซาวข้าวกับกะปินะครับในกะปิก็มีไคโตซานมีสารอาหารที่พืชต้องการหลายอย่างนะครับ แร่ธาตุนะครับพืชสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเป็นสูตรเร่งโตนะครับทำให้ใบเขียวนะครับ สูตรเร่งด่วนง่ายๆแบบนี้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ต้องไปหมักขี้วัวนะครับแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยด้วยนะครับ เทไปหนึ่งเป๊กเหมือนกันนะครับ ต่อน้ำ สิบลิตรนะครับหรือว่าครึ่งกะละมังของเรานะครับสูตรเร่งด่วนแบบนี้แบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ หอมมากนะครับหรือว่าจะกิน <laughs> เทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ไข่ผำลงไปสองช้อนคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการสูตรเร่งด่วนทำใช้ได้ง่ายนะครับไข่ผำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราในระยะสั้นก็คือใช้เวลาเพียงสิบห้าวันก็สามารถนำไปจำหน่ายหรือว่าบริโภคได้แล้วนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ